ก็สวัสดีนะครับ ก็หลังจากที่ว่าผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับไม้ประตูผีไปนะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ในช่องนกพิราบสีขาวนะครับ ก็ผมจะมาเล่าความเดิมให้พี่ๆเพื่อนๆฟังสักหน่อยนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือนะครับ ก็จากเมื่อวานนะครับ ที่ผมได้กลับจากลาดตระเวนนะครับ ก็ได้นอนพักแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนเที่ยงแล้วคือ ฝันนะครับฝันแปลกๆคือ มันผมก็เอะใจแล้วนะครับ ว่ามันต้องมีอะไรทักอย่างนะครับ ก็ผมก็ได้หานะครับไอ ในบริเวณแถวที่พักของผมนะครับ ก็ได้เจอนะครับ ก็ได้เจอจริง ๆ นะครับ ก็ เมื่อวานนะครับ ผมก็ได้เจอกับไม้ประตูผีนะครับ ก็คือ ไม้อันนี้นั่นเอง นะครับ ก็ ไม้ที่ทำให้ผมฝันเมื่อวานนะครับ คือบางทีผมอาจจะนอนผิดที่ผิดทาง นะครับ แต่หลังจากเมื่อวานนะครับ ผมก็ได้ตัด ไม้ตรงนี้ออกนะครับ จากที่พักของผม นะครับ ก็ผ่านไปหนึ่งคืนนะครับ ผมก็นอนหลับไปหนึ่งคืนนะครับ ก็สรุปว่า ไม่มีอะไร นะครับ คือนอนหลับฝันดีนะครับ คือปกติทุกอย่าง นะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ ก็มันเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคล นะครับ ก็ไอ้ส่วนคนที่ไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ก็อย่าไปลบหลู่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บางทีนะครับมันมีมาตั้งแต่โบราณ นะครับ คือ เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็บางคนก็ยังไม่เคยรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะครับ ก็จากที่ทำให้ผมนอนไม่หลับเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับไม้ประตูผีนี้นะครับ ที่ทำให้ผมได้นอนฝัน นะครับ ก็มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับต่างๆนะครับ ก็เกี่ยวกับของพวกนี้นะครับ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ ก็คือมันเป็นของขลังมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ ก็คือจากรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ ก็สืบทอดกันมาจากเด็กรุ่นหลังนะครับ ก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ ของแบบนี้ไอ้พุทธคุณต่างๆนะครับ คือ ต้องศึกษานะครับ คือเด็กรุ่นใหม่รุ่นหลังนะครับ ถ้าจะเข้าป่า ออกป่าไปตั้งแคมป์ตามในป่านะครับ ก็คือ ต้องศึกษานะครับ ต้องศึกษาเรื่องพวกนี้ นะครับ มันจะดีกับตัวเรา นะครับ คือจะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยในป่า นะครับ สิ่งชั่วร้ายสิ่งอะไรต่างๆนะครับ จะได้ไม่เข้ามายุ่งกับตัวเรานะครับ ก็นะครับ คือในป่าในเขาทุกหนทุกแห่งนะครับ คือมีหมดนะครับ คือมันจะมีของพวกนี้คือเกี่ยวกับความเชื่อ นะครับ คือมีอาถรรพ์เจ้าป่าเจ้าเขาเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับทิศทางนะครับ มันมีทุกอย่างนะครับ คือถ้าเราเข้าไปในป่านะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือฝากพี่ๆน้องๆนะครับ คือคนที่ชอบนะครับในการอยู่ป่าใช้ชีวิตในป่า นะครับ ก็คืออยากให้ศึกษาเรื่องพวกนี้ให้เยอะๆนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างในป่านะครับ มันมีที่มาที่ไป นะครับ ความเชื่อสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับ คือจะรวมอยู่ในป่านะครับ ถ้าคุณได้ศึกษาของพวกนี้นะครับ คุณรู้วิธีเกี่ยวกับมันก็คือมันจะทำให้คุณอยู่รอดปลอดภัยนะครับ เมื่อคุณเข้าไปในป่านะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ คือเกี่ยวกับป่านะครับ คือถ้าเราเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ในป่านะครับ คือให้เราระลึกไว้เสมอนะครับ ว่าป่าทุกหนทุกแห่ง คือมันมีเจ้าป่าเจ้าเขาอยู่นะครับ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือต้องมีการขออนุญาตนะครับ คือเหมือนเราไปฉี่แบบนี้นะครับ เหมือนเราไปฉี่เหมือนเราไปถ่ายแบบนี้ คือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือต้องขออนุญาตนะครับ คือจะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยในป่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับ คนที่ชอบตั้งแคมป์นะครับ ชอบเข้าป่าชอบอยู่ในป่า ชอบการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ คือถ้าคุณไม่เคารพสิ่งเหล่านี้นะครับ หรือคุณไม่เชื่อเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ผมเชื่อคือคืนแรกนะครับ ที่คุณไปอยู่คือจะโดนแน่นอนนะครับ คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะโดนรูปแบบไหนนะครับ แต่คือโดนแน่นอนนะครับ คือถ้าคุณลบหลู่สิ่งเหล่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คือช่องนกพิราบสีขาวนะครับ คือคลิปหน้านะครับ คือผมจะมีอะไรมาคุยกับเพื่อนๆ มีอะไรมีความรู้อะไรใหม่ ๆ มาให้เพื่อนๆนะครับ ก็รอติดตามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ